ไอ้เหี้ยไปเลยสัตว์ไปกู
สัญลักษณ์ขึ้นแป๊บเดียวก็
ผ่านเว้ย โอ้รอดแล้วรอดแล้วเมื่อกี้ไอ้เกือบเกมแล้ว
โอ้ยฉากนี้
เมื่อกี้กูเกือบเกมแล้วไอ้เหี้ย อุ้ยพาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ โอ้ยหน้าคุ้นๆเว้ย หน้าคุ้นๆเว้ยคนนี้ หน้าคุ้นๆเว้ยคนวิ่งสี่รอยเหี้ยอะไรเรา แหมโบจีวิ่งคนแรกแล้ว
อืม
ตามน้องให้ทันตามน้องให้ทัน ไปทันดิ ไอ้เหี้ย น้องนำน้องนำ
เสียงโหยหวนหายไปแล้ว
ถล่ม
เกมพังอะ วิ่งกลับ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 วิ่ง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  แหมบูจิเดล็อกไปแล้ว
ไปแล้ว
อย่างนี้โคโคมล่าบูจิเดล็อกกำลังวิ่งไปด้วยความเร็วสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับคุณผู้ชม
อ้า
แหม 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 เอาเหี้ยไง ผิดทาง เหี้ยผิดทางเมื่อกี้ลืม แหม แหมแหม
แล้วตรงนี้ไปไหนต่อ
อันนี้
โอ้ยกระโดน
นี่เราเอาทางนี้
ก็คือกลับทางเดิม
เฮ้ยพัน
โอ้เยี่ยม
เกือบไม่ เกือบไม่ร่วงแล้วเมื่อกี้
อู้ อู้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 
กลายเป็นลิง
เฮ้ยโตเกียว
อุ้ยเกี้ยว
โตเกียว โตเกียวโดนมดยักษ์ถล่ม
เออโดนไททันบุกเมื่อกี้
จากบุญโลกเราตกจากฟ้าว้าว
โหถ้าโตเกียวในชีวิตจริงเป็นอย่างนี้นี่โอ้โหคน
เหี้ย
ภัยพิบัติเลยนะ อันนี้เรามาอยู่ใน
ไอในมหาวิทยาลัยไงศึกชิบูย่าศึกชิบูชิบูย่า
เออศึกชิบูย่า
โอ้
อะไรวะ
สิ่งที่คนไม่
สิ่งที่คนเล่น
อะไรมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
โลกกลัวรู
เกมผีเขาไม่ชอบมันที่สุดก็คือทางตรงยาวๆแบบนึงนะ
ที่มึง
โลกโลกกลัวรูดู
เออ เปิดเสียงหน่อยเออเมื่อกี้มันเบาไป
แล้วที่นี่ที่ไหนวะ
ก็น่าจะท่อระบายน้ำใต้โตเกียวอ่ะ
ใช่เหรอมันทำไมมันสีแดงอ่ะ
นั่นแหละดิ ข้างบนก็ไม่มีอะไรเลย ก็น่าจะโตเกียวน่าจะระเบิดไปแล้วมั้ง
ทำไมมัน
โกโจโดนผนึก ไอ้เโอ้เหี้ยอะไรวะ
อ่าเมื่อกี้กรี๊ดเลย เอ้ย
ตกใจเหี้ยไม่เคยเจอ
พวกเรามาอยู่ในเกม Raft
โอ้
Raft Survival
แพ้พิเศษ
เอ้าแล้วกูไม่เห็นมึง
กูก็ไม่เห็นมั้ง เฮ้ยเกมนี้ถ้าหนีมาถึงมัน สะกดวิญญาณ
เอ้า
เราต้องสะกดวิญญาณอย่าให้มันขึ้นเรือเราได้ เฮ้ยเหี้ยโดนแดก ไอ้เหี้ยกูสะกดวิญญาณไม่ทัน
เล่นยังไงวะ
เราต้องสะกดวิญญาณอย่าให้พวกเอ่อตะขาบขึ้นเรือ ไอ้เหี้ยกูสะกดวิญญาณไม่ได้ ยูกิเราต้องสะกดวิญญาณมัน เออนั่นแหละเราต้องสะกดวิญญาณมันเรียกกูเล่นไม่เป็นเนี่ยล่ะ เราต้องสะกดวิญญาณมัน ทำไปเรื่อยๆยูกิเพื่อสะกดวิญญาณ
โอเค
นนท์แพงว่าโอ้ยังไม่ตายเว้ยสะกดวิญญาณอีกแล้วยังสะกดวิญญาณอยู่
กูเหลือกับใคร
อ่าผ่านแล้วสะกดวิญญาณเสร็จแล้วไอ้เหี้ย
ผ่าน เมื่อกี้ใครใครตายบ้าง
กูเหี้ยกูเลย ไม่เป็น
เออแล้วนนท์ไม่ไม่ตายใช่ไหมเมื่อกี้
ไอ้นี่เหี้ยอะไรเนี่ยเสาวิเศษ
เอ้ยเรากลับมาในโลกปัจจุบันแล้วอ่ะ
นี่บ้านใครนี่
อืม
บ้านใคร
ไม่ตาย
ไม่เหี้ยอะไรไม่เชื่อกี่โมงทำไมเราอยู่กลางป่า
เออว่ะ แล้วทำไมมันมืดอย่างนี้
มองไม่เห็น
โอ้โหหม้อมึงดูหม้อแปลงดิ
นะบอก
มองเป็นไหนว่ากูเห็นสักอันเลย
เออว่ะอันนี้น่าจะเป็นเสาเข็มมั้งไอเสาที่เอาไว้คนปีนอ่ะ กินลำไม่งั้นไหมเดี๋ยวขายให้
ในเรื่องมาม่าให้ผีกัน
เฮ้ยนี่อะไร
อะไรวะ
มึงอยู่ไหน
นี่เหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปซดมาม่าก่อนแป๊บ
เฮ้ย
โอ้ยสุด
กูพาเฮ้ยเฮ้ยล้างจาน
เอ้ยกูมาล้างจานด้วยนะ <laughs> ล้างจาน
ล้างจาน
cameraman ล้างจาน กูสกิป
แล้วก็เช็คที่ตู้ เราต้องล้างจานเช็ดตู้กวาดบ้าน
กวาดบ้าน
โอ้ยกลายเป็นพ่อบ้านออนไลน์
พอบ้านออน
พ่อออนไลน์
แล้วก็ปิดทีวี
อุ้ย save
เพราะเราอยู่กันสามคนคงไม่เป็นไรหรอก
อืม ระดับ professional
เราต้องไหว้ศาลเจ้าทุกคืน แล้วก็ต้องรีบนอน ก่อนที่พ่อจะเข้า
ตอนพ่อจะมา
เดี๋ยวแป๊บนึงขอซดมาม่าแป๊บ
save save ไว้ด้วย
นนนนกวาดบ้านเร็วพ่อน่าจะมาตอนหกโมง
อันนี้กู กวาดบ้านอยู่
เดี๋ยวอีกกูรับหน้าที่กวาดบ้านมึงไปล้างจาน
เอาอันนี้กูกวาดบ้านอยู่
เฮ้ยมันมีค่าสติด้วยอย่าให้ค่าสติลดอย่าให้ค่าสติลด
อ๋อ
พยายามหาที่นอนที่หาที่นอนหาที่นอน
กูเก็บ
โอเคกูเจอที่นอนแล้วหนึ่งที่
กูกวาดขยะให้อยู่
เอาค่าสติลดเหลือ
โอเค เฮ้ยจะหกโมงละปิดทีวียัง
ทีวีอยู่ไหน
เฮียไฟในเฟดดี้ไอ้สัส
เอาแล้วตัวกูค่าสติลด
เอาแล้วมึงหาที่นอนยังมึงหาที่นอนยังมึงได้ที่นอนยัง
เลย
กูหาที่นอนอยู่เนี่ย
ยัง
อันนี้กูกวาดบ้านอยู่
เฮียนี่ที่ทำงาน นี่เชียนเอาว่า
ที่นอนที่นอน หาที่นอนก่อน
อันนี้ห้องทำงาน
เร็วค่าสติกูใกล้หมดแล้ว
เฮีย
อยู่ที่นอนละ
พ่อมาละพ่อมาละ ที่นอนกู
นอนยังไง
เอา
มึงหาที่อื่นไป
เอ้ย มันเตียงหนึ่งนอนได้สองคน
ว้า
พ่อมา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 
เอ้ย ไอ้นอนตายต่อหน้ากูเลย
พ่อมายังพ่อมายัง
อันนี้กูหันหน้าให้ศพนนท์อยู่
พ่อมาพ่อมาแล้วบอกเว้ย
ขยับตัวไม่ได้ โดนโดนผีอำ
พ่อพ่อมาแล้วบอกเลยพ่อมาแล้ว
โอ้ พ่ออยู่ตรงนั้น
พ่อจ้องหน้ากูอยู่
อ้าปากกว้างมาก ไปไหนไม่ได้เลย
พ่อไปยังพ่อไปยัง
พ่อจ้องหน้ากูอยู่ โอเคมันไปละ
มาหากูแน่ไอ้สัตว์
มึงต้องกด E ตรงรูปหัวใจอะเป็นจังหวะ
เออไม่อยากมาแล้วขึ้นเลยไอ้เหี้ย
ค่าสติค่าสติหลุด
พ่อมาแล้วไอ้สัตว์
ค่าสติหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ ผมนอนอยู่ครับพ่อ อย่าอย่าเข้ามาใกล้สิกูเขิน
<laughs>
มาดูลูกสาวนอน
พ่อคิดอะไรผมวะเนี่ย
พ่อมาดูลูกสาวนอน
โอ้ยเหี้ยเย็ดแม่
มึงตายเหรอ
เอ้ยกูกดพลาดเลยสัตว์
มันเดินน่าจะเดินมาหากูอยู่ กูเหลือคนเดียว
ไอ้เหี้ยพ่อพ่อเต้นเดี๋ยวกู
กูติดบั๊กขยับตัวไม่ได้
ก็มึงตายอยู่หน้ากูเนี่ย
พ่อตาย
อะ
อ่าคืนสองไฟในเอซีอ่ะ
Five Nights at Freddy's มาเดี๋ยวกูกวาดกวาดขยะให้
ค่าสติเหลือครึ่งนึง
เดี๋ยวกูล้างจาน
โอเค นนท์ปิดทีวี
จานจานจาน
ฮะ ปิดทีวีอันไหน
เฮ้ยแค่ไม่มีไม้กวาด
ไม้กวาดอยู่ตรงนี้นี่
ที่นอนที่นอนสองห้องห้องเดิมโอเคนะ
ไม้กวาดไหน
ไม้กวาดตั้งอยู่ตรงหน้าทาง
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
หน้าบ้านอะ
กูค่าสติกูจะลดชิบหายหมดแล้วเนี่ย พ่อมาตอนเจ็ดโมงเนี่ย
กวาดอยู่
บ้านสะอาดมาก
เอ้ย
หกแล้วหกแล้วไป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 
ทีวีอยู่ตรงไหน เฮ้ยมีคนมา
หกโมงไปแล้วไปเร็ว
เหี้ย
กูรีบนอนละ
เหี้ย
ว้าเออเดี๋ยวพี่ชายหักคอ โอ้พ่อทีโพสไปแล้ว
<laughs> ที่โพสต์มาเลยเหรอ
ใช่
โอเคมันมาที่กู
ไอ้เหี้ยค่าสติกูรัวๆเลย
มันมาที่กู
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเจอไอ้เสื้อแดงตายเหี้ย
เสื้อแดงจับหักคอตาย
กูก็เขินเป็นเหมือนกันนะเฮ้ยอย่ามาจ้องหน้า
มันกระตกใส่กูเลยเหี้ย
อย่ามาจ้องหน้า
เมื่อกี้มันแม่งมากระซวกไส้กูเลยเหี้ย
โอเคกูผ่านกูผ่าน มันไปละ
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวแดงไอ้ตัวเสื้อแดงนี่มันมากระซวกไส้กูเลยเหรอ
เฮ้ยคืนสาม
มีห้าคืนแน่กูเชื่อ
ห้าคืนหนึ่งเขาบอกเนี่ยไม่ใช่เหรอ
คืนสวรรค์คืนสวรรค์หันซ้ายอ่ะ
อ๋อช่วยกันกวาดบ้านนนท์หยิบไม้กวาดมาช่วยกันกวาด
เดี๋ยวกู โอเคเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปชั้นสอง
โอเค รีบลงมาละ
เออมันมีให้ล้างจานด้วยเมื่อกี้เราเราเจออยู่ไหม
คอมยัง
เฮ้ยทีวีทีวีมีคนเปิดทีวี
ฮะ
อันนี้กูไหว้ศาลเจ้าเขาบอกว่าให้ไหว้ทุกคืน
ฮะ ไอ้มึงที่ค่าอะไรอ่ะกูเล่นเกมพี่
ไม่ไหว
จะหกโมงหกโมงแล้วหกโมงแล้วไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยกูจะโดนไอ้เสื้อแดงหักคออ้า
อืมลุกขึ้น ขึ้นเตียงแล้ว
อ่ะขึ้นเตียงเหรอ
เออ
กูโดนเสื้อแดงหักคอ
มันมาที่กู
โอ้โหพ่อเดินท่าแปลงว่ะ
พ่อพิการ
กูจะกูสัญญาว่ากูนั้นจะทำให้ดี
ฮะ
กูก็ชอบไอ้เสื้อแดงอยู่อยู่กูอยู่ก็เดินมากระโซกไส้กูเลยสัส พ่อไปยังพ่อไปแล้วบอกว่า
เออชื่อชื่อ perfect perfect
พ่อไปแล้วบอกเลย
perfect good good perfect good good ไปละ
ไอ้เหี้ยตอนแรกอ๋อพ่อไปแล้ว
พวกที่ตายแล้วน่าจะเออ
どうしてお前は言うことを聞かない。
ผมไม่เกมอะไรวะ
家族に恥ばっかりかけているの分かっている。どうして兄貴みたいになれないんだ。
เฮ้ยพ่อจะตีหนูพ่อจะไม่วิ่ง
叩き込む必要があるみたいだな。
จะสอนบุรีให้เกมอย่างสุดท้าย
お父さん、お願い許して。
พ่อขอร้องพ่อผมขอโทษ
絶対
พ่อผมขอโทษ
お願いだから、イサムみたいになるから、
ผมไม่เหมือนอิซามุผมทำอย่างพ่อไม่ได้ผมจะไม่ทำอย่างพ่อ
約束するから、もう二度としないから。
พ่อ
โอ้ย
อ้าวชิบูย่า
เฮ้ยเอาสนามอันนี้ชิบูย่านี่
ชิบูย่า
เฮ้ย
ยูกิไปไหน
เอา
ยูกิไปไหนอ้าวเหลือแต่ไฟนำวิญญาณ
วิ่งหนีแล้วใช่ไหม
ไม่รู้อะตอนนี้กูอยู่ในชิบูย่า
ไอ้ลอยโอ้ยนี่กูอยู่ตรงนี้กูมาไปไหนหรอกมามามีตัวอะไรมากัดกูมึงหรอกไอ้ไหน
ไปรถไฟ
เอานี่ไงสกินมาละอู้เมื่อกี้ถ้าถ้ากูแม่งไม่ถ้าไม่ตรงจังหวะสักจังหวะจังหวะเดียวนะพอเล่นกูแน่
อะ แล้วมันก็จะมาหากูต่อไอ้เหี้ย
อืม
ยูกิมันมีที่ล็อกไว้อยู่มันมีที่ล็อกไว้อยู่
เล่นแน่พ่อบอกว่าไม่งั้นพ่อตีแน่ถ้าแกไม่หลับอ่ะ
เอออันนี้กูก็หลับแบบ
เหมือนเราต้องมาหาแฉลงเนี่ยแฉลงมันงัด
สไลด์เป็นคอมพิวตี้
เจอแฉลงไหม
แล้วกูหาก่อนอันนี้กูอยู่กับมึงใช่ไหม
อะแล้วมึงอยู่ไหน
อันนี้กูอยู่กับไอ้นนท์ปะเนี่ยน่าจะนนท์อ๋อนี่ไงเจอมึงละ
นู่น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 
โอ้ไฟนำวิญญาณไม่มีไอ้กูเชื่อแล้วตรงนั้นไม่มีอะไรเลยแฉลงอยู่ไหนวะหรืองัดหน้าผีสักทีอะ
รอด้วย
อุ้ยห้องน้ำ
เสียงอะไรตั้งนานเนี่ย
อืมมันอยู่ไหนวะแฉลง
ฝั่งนู้นที่เราไปแล้วก็เรายังสำรวจไม่ดีป่ะ
ลองดูก็ได้
โอ้นี่เสียงรถไฟใช่ไหมเนี่ยโคตรหนวกหู
เออแถวนี้ว่างไว้ชิบุย่า
ประตูตรงนี้เปิดไม่ได้ประตูเปิดไม่ได้
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยนอนกุมกุมหำไว้ด้วย
อุ้ยแฉลง
อะเฮ้ย
ขอบคุณมากคุณพี่
โอ้ย
อุ้ย
ไป
เอ้ากูเปล่าไอ้สัตว์
เฮ้ย เราถือของสองอย่างได้
ใช่เหรอ
เออ กด F กับกดหนึ่งดิ
ทำไม่ได้
ของกูมันถือเทียนกับแฉลงพร้อมกันไง
กูทำไม่ได้ไม่เป็นไรมึงมายัดมึงมายัดเมื่อกี้เลย
โอ้ย
เออ
เสียงโคตรดัง โอ้ย มาทำไมเนี่ย
ไม่มึงยัดหน้าตี
อืม
โอ้ยชิงคันเซ็นเออนั่งไปชิงคันเซ็น
โอ้ย <laughs> รอด้วย
อะไรเนี่ย สถานีต่อไป ชิงคันเซ็น
โอเค ถือได้ทีละอย่างละ
ไหนวะ ไหนวะไหนวะ
โดน
ว้า
รถไฟที่อะไรมาเฮ้ย เฮ้ยอีเตอร์ไงอีเตอร์อีเตอร์
เอ้ย รถไฟอะไรเนี่ย
รถไฟที่มันเป็นป่าคนอ่ะมึงรู้จักไหมอีเตอร์อ่ะ
อ๋อ โอเค เดินเข้ามา
เฮียรถไฟพิเศษเฮ้ยเลนเลนไรเดอร์เลนไรเดอร์ รถไฟกาลเวลาเลนไรเดอร์
โอ้ ตัน
สถานีต่อไปจะเป็นอดีตหรือจะเป็นอนาคต
อดีตไหม
ไม่รู้
มานั่ง นั่งรอ
อ๋อเออเออเออติดพัก
เอาตกเก้าอี้
แล้วเราไปไหนนี่
ทำไมแปลกๆวะกระจก
เออว่ะ
เอ้ยอะไรอะไรวะ อะไรวะ
เรากลัวรูไม่ โอ้ย
เหี้ย
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ยมันมีตาด้วยเนี่ย
ว่าทำไมรู้สึกแปลกๆวะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไอ้นนท์มันกลัวลม
ขบวนไหนเนี่ยสายไหนเนี่ย
สายที่เท่าไหร่
รถไฟสายมรณะ
เฮ้ยใครพูดแล้ว
東京シティアターミナル前です。
เฮ้ย
What's up?
เฮ้ยประตู
ประตู คุณพี่ประตูคุณพี่ มันมาแล้วคุณพี่
โอ้ โอ้ my god
มีที่เมาส์กู
เขาไม่ได้กดคลิกพวก
ที่
มันให้คลิกตัว E
ที่คีย์บอร์ดกูมันสแปมได้
เออ
เอ้าลืมเกมเลย
อ้าว ได้แหละ
โอ้ย ก็คือ
เซฟไว้ก็ดี
โอ้ย
อ้าว
おやおや、やってきたね。
What
เซฟไว้ก่อน
มาแล้วอ่ารีจอได้ระบบไหนไม่ดีจริง
the
อ้าย
โอ้ยที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่ามัน
คุณที่มาไหนเนี่ย
จาก achievement ไอ้ task เนี่ยมันบอกว่าให้ ให
อย่าลืม save ด้วย
้ เออ ให้อะไรเนี่ย มึงอ่านที่ เราเวสเฟต สี่อัน
อะไรนะไม่ให้ทำอะไร
เนี่ยมึงกด มึงเปิดดูในกระเป๋าดิ มันจะมีแทสอยู่
ไม่มันไม่ขึ้นมันไม่สั่งกู
ทำไม
อันเนี้ย
ทำไมมันเป็นภาพขาวดำวะ
มันเขียนว่าลาลาเวสเฟตสี่อัน
ไม่รู้ต้องต้องลองเล่นดู
กูไม่
ไม่บอก
มาได้ไง
อุ้ย
เออไม่บอก
ให้หาเด็กเปล่าให้หาเด็กเปล่า
สปอร์สปอร์
ให้หาสปอร์
นี่ไงสปอร์ <laughs> ไม่ใช่ละ
อ๋อเพชร
เฮ้ย ทำไมมันสไตล์สถาปัตย์ทำไมมันเหมือนยุค
อี เฮ้ยเฮ้ยมึงดู
แล้วผู้บ่าวคนนั้นเป็นใครพี่บ่าวคนนั้นเป็นใคร
มึงดูไอ้นี่เลยไอ้อาร์มมึงดูนี่
อามอันนี้มึงว่าอันนี้เป็นสถาปัตย์ของประเทศไอ้ของฝั่งไหน
คุณคุณไหม คุณคุณไหม ดูหน้าไหม
เหมือนนอนชาเขียวเนี่ย
ไม่คุณคุณไหมเหมือนเหมือนในเรื่องอะไร
อ๋อเธออะไรอ๋อโทจีโทจี
โอ้ อาม
ว่า
อะไรวะ
คุณพี่ใคร
โอ้ย
What?
โอ้ยเหี้ย
เข้าใกล้มาทำไม
อย่าเข้าไปลูกปั้น มันมันเฮดบัตรกู
ไปทำไม
อย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไปลูกปั้นมันเฮดบัตรกูเมื่อกี้
อย่ามองมัน
ไว้ใจไม่ได้
ไม่ต้องมองมันอย่าหันหลังให้มัน
โอเคกูจะดูหน่อยว่ามันเป็นตัวอะไร โอเค
เฮ้ยมันมีตู้ด้วยเฮ้ยนี่มันห้องน้ำ มีห้องน้ำด้วยยี่
อามมาเร็วเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูมองให้เดี๋ยวกูมองให้
เฮ้ย
โอ้ย
เข้าไปทางไหน
เจอหนอนชาเขียว
มันมีสองตัว มาเลย โอ้ย มันเข้าใกล้กูมาละ
เจอหนอนแล้ว
ยูจีกูได้หนอนชาเขียวมาหนึ่งตัว
ร้องทำไมวะ
ต้นน้ำ ต้นน้ำ
อะไร
เอ้ยอาม
อ๋อรู้แล้วถ้าเราอยู่ใกล้กับเอรูปปั้นนี้หนอนมันจะร้อง
เปล่าไม่ใช่เลย อ๋อนอนเหรอนอนเหรอ
เข้าใกล้เปล่า เออมันมีอันลิฟต์ด้วยไหมลิฟต์ออร์แกนิก
เอ้ยมันวิ่งตามกูอยู่เนี่ย
ลิฟต์นี้ออร์แกนิกกว่ากูชอบ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยให้กูไปทำอะไรดีอะหนอนมันร้องอะ อ้าโดนหนอนกัดคอ
อุ้ยเจอหนอนอีกตัวละ
กูรีบขึ้นข้างบนกันเลย
ไม่กล้าเข้าใกล้เลย
โดนหนอนกัดคอตาย
อ้าวหนอนมากัดคอแล้วได้ด้วยเหรอ
เออถ้าถือนานมันกัดได้
เกี่ยวอะไรเงี้ย
อันนี้มันให้ทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ โอ้ยเหี้ย
ให้กูเอาไปทำไหนได้ทำอะไรได้
มันเริ่มร้องแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้กูขึ้นมาบนกำแพง
มันร้องหาไม่มัน มันต้องหาแม่มันนี่อ่ะต้องหาแม่มันกูเตรียมตัวตายแล้วยูกิ
โอ้ โห
ต้องหาแม่มันแม่มันอยู่ไหน
กูกำลังโดน
เฮ้ยมึง
โดนไอ้รูปปั้นรุม
ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นด่วน
รุม อ้า
ดึงขึ้นด่วนดึงขึ้นด่วน
อ้าโดนรุมเซิร์ฟ
ดึงขึ้นด่วน
อ่าสามตัวเลย
อ้ายต้นน้ำ
ต้องหาแม่ให้มันกูเข้าใจแล้วต้องหาแม่ให้มัน
แม่มันอยู่ไหนแม่คือตัวนั้นบอกว่าที่มันเคยโผล่มาบอกอะ
ต้นน้ำเทพมันจะฆ่ากู
อ้วนๆไหม เออ กูไม่ผิดมันเป็นความผิดของดีเขต
เดี๋ยวนะมึงอยู่ไหน
ไม่รู้แต่ตอนนี้กูหาแม่มันก่อนแม่หนอนชาเขียวเว้ย
ก่อนอื่นเลยไอไอตัวนั้นนี่ก็คือไอที่มันบอกภารกิจมาใช่ป่ะ
ใช่น่าจะใช่
กูว่าอย่าเก็บอย่าเพิ่งเก็บหนอนชาเขียวหาแม่มันก่อนดีกว่า
เออแม่มันอยู่ไหนไม่รู้หาแม่ก่อนแล้วค่อยเก็บนอน
ระวังนะตรงนั้นอะ
ตรงนู้นสามตัวเลย
อืม
เออ
เอ้า
เมื่อกี้
ตรงนี้ตัวหนึ่งแต่มันมันโดนกูล่อไปจุดจุดเกิดละ
มาได้ไง
แล้วแม่มันอยู่ไหน
เดี๋ยววิ่งไปดูก่อน
ตอนนี้
ขึ้นลิฟต์ไป
ไม่ใช่กดลิฟต์เลยเออกูได้หนอน
เออมึงเอาหนอนมาทำไม
เก็บทำไมยังหายังหาแม่มันไม่เจอเลยโอเคนี่กว่า
วัด
เอ้ยเราสามารถส่งต่อให้คนอื่นได้นะ
ได้เหรอได้เอามา
เออเนี่ยกูกด
มา
กูกดคลิกให้มึง
ลองไปทางนี้ดูเฮ้ยนี่มันประตูทางออกไอ้เหี้ยนี่มันโยนขี้ให้เพื่อนนี่หว่า
ฮะ
มันโยนขี้ให้เพื่อนได้
แม่มันอยู่ไหนอะ
แม่มันอยู่ไหนวะ
ตรงนู้นเลย
นั่นแหละประเด็นแม่มันอยู่ไหน
มันอยู่ไหน
กูจะหาแม่หนอชายเขียวไม่เจออ๋อเจอเจอเจอแม่หนอชายเขียวแล้ว
เออตัวไหนอะ
โอ้ยเสียงมันเดิน
แม่งตัวอย่างใหญ่เลย
เสียงมันเดินมาโคตรไวเลย
นี่ครับแม่หนอนชายเขียว
เฮ้ยมันเดินตาม
เอ้ามึงโยนเชี่ยกู
อ่ะดูเลย